นี่เอาต้นพัก
เจ้ายังเป็นตำหุ่ง
กำลังเริ่มจกข้าวบาดนี้ เตรียมรอบเที่ยง อุ้ย ขึ้นไปหักไปจักนี่เนาะ พักใครออก เดี๋ยวต้าขึ้นมานี่ บ่ไหวเด้อ ต้าขึ้นมานี่ เห็นสิกางเกียมตำหุ่งบ่
โอ้ย 32 เทื่อ
โดย กราบทักทายสบายดี สวัสดีเด้อ ป้าลุงเอ้ย ตอนรอบเที่ยงๆ เนาะ วันนี้กำลังกะเกียมจกข้าวจกน้ำ
เคยนะ ก็เอาอันนั้นมา อันนี้ไง นี่นะ ป้าเอามา
สแกนไว้ติ
มันยังบ่ได้สุก หากันหนึ่ง
นี่สิหุง สิไปตำ สบายดีผู้สาว ผู้สาวต้ายืนเบิ่ง เพิ่นย่าจกล่ะ ขึ้นมาว่าเพิ่นว่าย่าก่อนเลย
โจแล้ว
จกก่อนเลย ยืนถ่ายายเฮากับบาดนี้ ฮะ สนีบ่ สนีมา
สิแม่นของไผบาด
จัก รวมมิตรร่วมกันนี่แหละ
ของยายสีจัก
ไปตำหุ่งทางพุ่นกันเนาะ
ยายสี เพิ่นได้เทื่อจกใบแสนน่ะเก่าเลย
เอาไปได้ก็จกแต่ใบแสนติ
30 ใบ มัน 30 ทำได้ติ
เสี่ยงดวงบ่ เสี่ยงดวงบ่
เบิดเลย ไม่มีเลยบาด โอ้ย ฉันมันสี มันก็บ่มีหมา บ่มีชา บ่มีกาว คันมันบ่มีอันนั้นติ น่ะ มันมาถิ่มยังหนีในป่าเลยนะ
ไปหาตำหุ่งกินบ่เอ้ยตะ ลองโชว์ฝีมือมึงดู
ตำมือเลย
นะ
หอมได้ หอมได้ เจ้าตำกินเดี๋ยวนี้ได้ หอมได้
ต้องนั่นน่ะ ซื้อปลาแดกตำโดยเฉพาะนะ
แพนบ่น่ะ
ฮะ แพน เจ้าแพนน่ะ โอ้ย ตาลาย
โอ้ย ตาไม่ อันนี้บอกแพนกิน
ของแพน ของแพนบ่เพิ่นว่า
ขนาดมามื้อเดียว มื้อเดียวได้
น่าจะเป็นว่าของแพน
บ่กินกับมือ มือมันแซ่บ มือเลย
ชิวเอาว่าเลยสะ
เมื่อนั้นพากินแม่พบนั่น
เห็นนายทุรินมาหมักแพน บ่ได้นอนจักคืนนี่
คืนเดียว
สองคืน พอเพิ่นเสีย เราเสียมื้อใดก็
แลงวันพฤหัส
กลางคืนวันพฤหัส มื้อฝนตกแฮงอะเนาะ
เป็นสองมื้อสองคืน
แม่นดีบ่ว่าเราตกใจฟ้าฮ้อง
แม่นแล้ววะ
แต่เฮาก็ยังตกใจเนาะ
ใจขาด
ใจคือสิว่าตึกเจ็บตึกโชงเนาะ
ผ้าหลังต่ำแล้วก็พอดี
บ่ แต่เฮาก็ยังย้านเนาะเอ้ย
แบบตกใจ
ตื่น มื้อนี้นั่นผ้าหลังตึกเจ็บตึกโชงเนาะ กระโดด
ยินแต่เช้าเย็นโทรไปว่า เราเสียตอนฟ้าหลังแฮงน่ะ เราตกใจหั่นน่ะ
ตกใจแบบคนน้ำมือ
ใจมันดัง
ไปถามเวลานั่นแหละ
ไฟกะดับบัดนี้
ไฟฟ้ากะดับ
มืดเลย เวลานั่นแหละ ฝนลงมาทั้งฝนทั้ง
ไฟ ต้มอยู่บ่เลย
นึ่ง
เคยแห้งนะ เพิ่นนั่งจุ่มกัน <laughs> คือรีบแท้เนาะ คือมันๆ นะ
เอามาหาดู
ฮะ
อะไรวะ
มือกล้องก็อยากกิน มาให้เวลาได้
มือกล้องบ่อยาก มือกล้อง
ไปตลาดนั่นไม่เย็นนะ
แกเอา
มือกล้องบ่ต้องกิน
บ่ตึงเนาะ
นี่แหละ ห้องอยากกินข้าวบ่ บ่ คือว่าบ่ออกเสือเนาะ
ยังออกไปว่าแล้วออกนะ
ออกว่าแปลว่าเขาหั่นนะ แม่ออกเนาะ ออก คือว่าอยู่ที่ว่าอยากกินออกนะ
เดี๋ยวเพิ่มคนปะ ตำหุ่งปะ หากินตำหุ่งนำเพิ่นปะ ไป ต้าไปลองโชว์ฝีมืออยู่ แม่อ้วนตำก็ได้
บ่ได้บ่ตำหุ่งมาทางนี้
แม่อ้วนสิมาบ่ บ่ แม่อ้วนสิมาบ่
บ่ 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 หยอกชื่อกินก่อนเลย
เออกล่องอ่ะ
ฮะ รอแล้วสิตำหรอก สิโชว์ฝีมือหรอ
ตามกูว่า ตามหน้ามาตามหน้า ตามแซ่บอยู่บ่
ว่าโชว์ฝีมือได้เป็นหยังได้รอถามแม่อ้วนมาตำก่อน
ไปก็ได้ เอาเกิดขึ้นมา
อันนี้การแพทย์
แม่อ้วนมาตำให้ยอมเลย
เกี่ยวกับคนหลาย
เผ็ด
ขึ้นมาหลาย มีน้ำมันอีกก็ได้เผ็ด
บ่ให้มือบ่เอาไปขึ้นรถมันสั่งมีทางย่างทางไป
จะมาพี่บ่ มาอีกหน่อยหนึ่งบ่ จะมาไว้เถอะมา
จะย่างหากันไหม มันยังมีทางย่างทางไป
เว้ย ย่างเร็ว ถ้าเพิ่นเอาไปพุ่น
คันเอาไปพุ่นก็ได้ขวบไปเจอเจ้า เจอบ่จังเอาไป
ว่าไปยาหรือว่าไปชื่อ
เป็นการย่อแหละเนาะ
เอาเฮาเจอคุณได้มันหมอย่อไป
เรื่องย่อ
เออ
ตัวกันย่อ
พอละป้า เจ็บคออยู่ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิจกข้าวจกน้ำนั่นแล้ว แล้ววันนี้รอถ่าย่อข้าวรอบเที่ยงบัด
เว้ย มีนาแต่เพิ่น มีงัวแต่เพิ่น
ตา ตา เอ้ย เบิ่งกัน
มีเลยเนาะ
ເອົາ ແຍ່ມາທາງພີ້ບາດນີ້. ເຮົາບໍ່ມີໂຕະນັ່ງ ນັ່ງຢູ່ພື້ນພີ້. ເຢັນຄັກບໍ່ຕູ້? ປະຕູ ຍັງຄັກປະຕູຄຳ ນັ່ງຢູ່ພື້ນເລີຍ. ໂອ້ ເນາະ ຄົນ ແມ່ພໍ່ເພິ່ນຂຶ້ນມາແລ້ວເນາະ ຂຶ້ນມາສັນເພນບາດນີ້. ມືດເນາະ. ພໍດີຂອງຍາພໍ່ເພິ່ນຂຶ້ນມາສັນເພນຫຍັງແລ້ວ ໃຫ້ບຸນແລ້ວກະເພິ່ນລົງໄປ ຂຶ້ນມາວັນນີ້ກໍແມ່ນໄປປ່າເລີຍເນາະ ບາດນີ້. ແລ້ວກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເນາະ ທີ່ສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳທາງຄອບຄົວພີ່ນ້ອງເຮົາ ເພິ່ນກໍໄດ້ເສຍ.
อาบน้ำบาดนี้ เอาตัวๆ ทางนี้ก่อน แซ่บบ่ยาย แซ่บอยู่จ้า <laughs> หลงว่าไทยอีก แซ่บอยู่จ้า
แซ่บอยู่จ้า ลืมบอกว่าไทย
นาวกาบหนานี่เนาะ ปาดไว้เป็นตำหุ่งบ่
นี่นะมาเนี่ย
บ่ ไป
หันไปนึกว่ามันทันได้
อ้วนบ่ เออ ไปละ อ้วนกับป้าจ้อย กำลังสวดมนต์พอดีเนาะ ลอย ลอย ลอยทางดัง ลอยมาทางดังเนาะ เอาบุญ มีบุญ <laughs> มีบุญได้บ่แม่น ดงลูกดานแล้วกะ ไป แล้วสิตำบักหุ่ง
ตำแล้วบ่
ยัง รอถ่าจะอยู่
สากยังบ่มาบ่
สากยังบ่มา ครกก็ยังบ่มา เดี๋ยวรอถ่าแม่อ้วนมา ก็อยู่พุ่นละ โต๊ะพุ่น ไปเนาะ ฮ้อน เอา มีแต่หัวหน้าเราติ ฮ้อนได้อยู่หั่นนี่ฮ้อน แกง แบบสถานที่ก็แคบ สถานที่แล้วก็แคบ ฮ้อน เอาไหม อ่ะ นี่ เอาไว้ป้าจ้อยดีกว่าตกอ่ะ เออ ห่อขนมได้แล้วบ่ ห่อได้ยังไม่นึ่ง ยังบ่สิออกไปตลาดแลงบ่แลง บ่ได้หยังเลย กำลังช่วยเขา ใครดอกคนนั่นน่ะ คนตุ้ยอยู่ คนกะ โค้งรถหามไป เออ โค้งไปพู้นรถ สองอ้ายน้องโต เหยียบมันได้บ่ รู้จักนี่เนาะ
รู้ลงหันได้
ป้า ย่อเฮาได้ ดึงย่อเฮาได้
มือกล้องตกหัน
ตกลงท่อส้วมติ ย่อเข้ามาใส่พี่บ่
เออ กระโบยหันเลยบ่
ได้เจ้ายังตุ้ยใช่ไหม ไปยืนเดี๋ยวมันยังย่านดุอยู่คนละ เออ
ข้างกระจอกกระแจกกับนักกับเลิกนี่นะ มันไปเนี่ย
แต่เพิ่นจกมายังลักแลนบ่ บ่ ลักแลนบ่นี่นะ
ย่างเลย ย่างบ่ได้
ต้องมีเนี่ย มันจุกันรอดจังเนาะ ดวงหากันสบาย เออ
หลักๆ มันก็มีอยู่ ข้างมันยังเด็กนี่ ใส่แห้งเลย
ฮ้อนตวดๆ ข้าวฮ้อนๆ ข้าวฮ้อนแกงหน่อไม้บ่
โอ้ย อย่าจะย่างตามหลังดิ
กินดอกสิ
หน่อไม้บ่
ทานกับชิ้น
เออ
อ๋อ
เอานี่ขึ้นปุ๊บ
กับข้าวนี่ฮ้อนนี่
เรียบร้อย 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 พอบ่ คนหนึ่งต่อบ่
อยากให้บอกสบายบ่
หลายติ
หลายได้
หลายแล้ว โจะโจะก่อน
ประกอบจิกเอาจิกเอารถทำมัน
ไปกอบจิกได้ เจ็บเปื้อนเนาะจ้ะ
แม่ไม่คิดมา
นั่งลิ้นน้ำตลางเพื่อนน่ะ
ฮะ
คิดมาตำหนึ่งนะ
แต่เราเสมอยก่อนเราอะ เราหายากมาก ขี้ตมเมื่อยอยู่เหรอ เราเสมอยก่อน ตำเลยบ่
บอกเราไว้
เพิ่นสิย่อข้าวจักโมงค่ะ ย่อกะย่อ 11 โมงก็ตำแล้วนะ ตอนนี้จักโมง
กลัวอะไร 11 โมงสิเที่ยงอะไรตอนนี้นะ
บอกเรามาตำแล้ว
เออ มาตำไว้แล้ว ได้ก็จะได้
ได้เครื่องตำแล้วเนาะ
เด้น้ำมันได้เข้าไป
ใหญ่มาพี่อ้วน บอกเขามาตำกันเลย
ไปซัน
ตำแล้ว
นี่ได้นี่ เคลียร์มึงนี่ได้ กระซ้ำ แม่อ้วนมาแน่เพิ่น แม่อ้วน เพิ่นเคลียร์ที่ให้เจ้าแล้วนี่ เออ ครกใหญ่คักอีหลี เอ้ย มาแล้วยัดได้ตะครกแล้วว่ะ คนมางามหนึ่งเหรอ
ยังให้ใส่ครกอ่ะ
นี่เพิ่นให้ก่อน
มันจังแซ่บดิ คนกินได้ยังมึงบ่อยากนะบอก คนงามก็ได้มีคนอยากนะแม่ ได้
มีผัก มีแล้วก็ มีผัก มีกับ กะเกียม ตำ ป้าต้องพูดกับบ่ได้หาบยังย่างไปเลยนะ ตำใส่กระซ้ำนี่วะ กระซ้ำนี่เนาะ
อ่ะ ได้แล้วปะ
ชาใช่สาว ชาดื้อได้ ไม่เอานะ ของไผ
ของไผได้แม่นุ่นมาให้เด้อ
โอ้
ของขอบคุณหน้ามาเนี่ย
เอาได้
อ่ะ บาดนี้ถึงเวลาแม่อ้วนตำหมากหุ่งแล้ว ป้าจอยเป็นคนล้างขี้มือใส่ ล้างเล็บรอ เบ้าเป็นตาอยากเลย ดึงไปพุ่นบ่เฮ้ย ดึงไปพุ่น แหมก้นตรวจๆ ดิ เอาบ่แม่อ้วนพูดนะ เอาไปพูดได้ บอนเข้านะ เติมน้ำเอาติ ขิวเนาะ ต้องพริกแดง อ่ะ บาดนี้ ดีแม่ตู้โทร อันนั้นแม่โทรแล้วเอิ้นว่าให้ไปเอาเงินมาเสียประกันสังคม แล้วบอกว่าเสียแล้ว มะนาวสี มะนาวกาบหนาก็อย่างมะนาวนี่ มะนาวต้องมะนาวอันใด อันบ่มีในน่ะเนาะ คักได้นั่นน่ะ
อันนี้เราบ่ได้ซื้อ
เอามา มะนาวธรรมชาตินี่
นะ เอาตัวเขียวตัวเดืองไง
จะเย็นล่างก็ได้นั่นน่ะ
เดืองนั่นกัน ตัวเดืองมันบีบอ่อนกว่า
กำลังตำบักหุ่งตอนนี้ ไป ตอนนี้กำลังย้ายเข้า ฮ้อน ฮ้อนแต่ก็แต่
ชุบๆ กุ้งของไว้ เอาหน้าเขาอยู่ได้กับชามนี่ ชามนี่ได้ของตา
ชุบลาบดิ
ชุบลาบ ชุบลาบเลย
เอาไปก่อนก็ได้ มะนาวผสมบ่ได้บ่ ข้าวอยู่ในกล่องก็มีเด้อ ข้าว ຍາຍເຂົ້າຍາຍນ້ຳບາດນີ້.
ໄຂ່ລູກແດງ ໄຂ່ລູກແດງ.
ໂອ້ ຮ້ອນແທ້. ເດ້ນະ ກະໂຕກນະ ກະໂຕກໃສ່ກັນຖ້ວຍແກງໄປ. ແມ່ສາວພົມ ກະໂຕກນະ ກະໂຕກໃສ່ໝໍ້ແກງນະ.
ຕັກເງິນກ່ອນ ຖ້າເພິ່ນສຸກແລ້ວໄດ້
ໄປພ້ອມກັນເລີຍຕິ.
ເອີ ເອົາເຂົ້າໄປກ່ອນ ພໍດີ.
ເອີ ມາຜັກ ບໍ່ມີຜັກ
ບໍ່ມີດອກ ງານວັນນີ້ບໍ່ມີ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ຖ້າມາລົງ ເຕັມອາຫານໄວ້ນະ. ເອົາໄປໃຫ້ສຳນັກໄປໄດ້.
ດຽວພໍຕ້ອງມັນ ເອີ ຊິລົງຫຶ້ມບາດດຽວ. ຮະ ເອີ.
ຍາຍເປັນເລີ ເປັນຈະວາງໄວ້ໂຕະແລ້ວ.
ເປັນກັນໃສ່ກັນຫຼາຍໂລດແຫຼະ ອີ່ມເນາະ.
ໃສ່ຫຼາຍ.
ນັ່ງກະກຽມເຂົ້ານ້ຳຈຳປາຕອນທ່ຽງ.
ກາງເກງໃນມັນເຫຼີດແລ້ວວະ. ນີ້ເອົາຕົ້ນຟ້າອອກ.
ຫາຄ່ະ ນີ້ເປັນໄຂ່ບໍ່ໄດ້. ເອົາຕູ້ທັນໝໍ້ໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໜ້າຄ່ະ ນີ້ເປັນໄຂ່ແລ້ວອະ. ໄຂ່ອອກມາຈາກຂາ.
ເທດູ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ
ໂປ່ງ.
ຄັບ ເຈ້ອ້ວນຄົນງາມ ແຊບດອກ ແລ້ວກໍເຈົ້າເດີມ.
ຄົກທີສອງແລ້ວ.
โอ้ย บ่ ย่านมันบ่พอจาน จานหนึ่งมี จานหนึ่งบ่มี อย่าเพิ่นน้อยใจ
หลายแซ่บหลาย
เอ้า ยังมีผู้เห็นอยู่
ได้นั่งเบิ่งอยู่
เห็นอยู่ดิ
เห็นได้นั่งเบิ่งอยู่
เจ้าไปเอาเพื่อน
เดี๋ยวให้มากันเลย
เอามาเถอะ มานี่ ยังจะมานั่งมาตักทางนี้มา มาเสียเอาจานพูดมา
เฮ้ย เฮ้ย จับอันนั้นมาให้ดีกว่า จานอันนั้น เออ เอามาจกมาเบิด
ได้ถ้วยน้อยมีเลย ถ้วยน้อยไปตักลาบได้
ถ้วยน้อย เท่านี้บ่
ถ้วยน้อยได้ไปตักลาบได้
ฮ้อนแฮง บับเลย เอาลงเลย
จ้า จ้า ถ้วย ถ้วย อยากกินจังมาตำ
จานมืดเอาไป
ค่ะ จานค่ะแม่ลูก จานแล้ว
ฮะ หอมปลาแดก หอมปลาแดกคือหอมนะคนตำ
หอมปลาแดกเหนียวนี่ หอมมิน หอมมักมินเนี่ยเอาน่ะ
แนวหมูก็กินได้เนาะ แนวหมูใส่หมูมัก
ทำจักของขายแล้วยังมาเชื่อหอมปลาแดกนะ ให้เงิน
ไป ไป เฮ้ย เงิน นี่ก็ทางสมุนก็สิได้ขอจบก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้ว ฮ้อนแฮงเนาะ มา สบายดีเด้อทุกคน ไอ้วันสบายดี โอ้ย